โอ้ถึกนี่หว่า
ไหน
ดู
ไอ้ต้นไม้อีกอะพฤกษาทองน้อย
โอ้โหยังตีแรงเหมือนเดิมว่ะ
อ๋อพฤกษาทองน้อย
อืม
นี่ต้อง ซอฟ damage ไง
อะไรอ่ะอ๋อ อ๋อไม่เอาไอ้นั่นออกมา เฮ้ยเอ้ยอันนี้ลืมนี่ลืม ไอ้แฝงจิ้วจิ้ว
ใช้ซ้ำ
อืม
ใช้ซ้ำใช้ซ้อน
ไอ้เฮียมันไม่ล้มมั่งเลยเหรอเอาเยอะ
เอาเยอะ
นิดเดียว
ไม่โดน
โดนเว้ย ตบอ้าวเฮ้ยมันเร็วกว่า โอ้ยไม่ถึงอ้าวถึงเว้ย
เฮ้ย ไอ้กุจี
เอ้ย ไอ้เอาของมา แต่มันตายยังโอ้ยยังไม่ตายไอ้เหี้ยเราเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยกระดิ่งเข้าสงครามอะไรธาตุทองสาวปะเนี่ย ไอ้มดปวก
ไอ้พวกมด
อื
หัว
ม โอ
มดหัว้โล่
ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มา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 
มดหัวโล่มดหัวโล่
ใช่เหรอวะเออวะ
หัวโล่ คือถ้าตีที่หัวมันอ่ะมันจะเหมือนมีเกราะเลยต้องตีหัว
โอ้ย เออก็ว่าอยู่แหละ
เราคงต้องไต่ขอนไม้กันแล้วล่ะ
งานฝีมืออีกแล้วเป็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ลื่นลื่น
กระโดดน่าจะดีกว่านะ
อืมอย่าดิฟดูไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ย เอ้ย มันไงกูว่าแล้วโอ้โห
เออดิคันเทส
พระเจมาเวลยังยังยัง โอเคผมจัดมาก่อนอันดับแรก กระโดดไม่น่าตายแล้วมั้ง
ไม่น่านะ
อ่ะมา โอเคยิงไปโอเคสวย สวยสวย
นี่ไงไอ้พวกมดอ่ะเอ๊ะ
ต้องตีตูดมันอ๋อเล็งตูดได้โอเคเอ๊ะใช่บอกว่าเล็งได้บอกไม่ได้
มดยักษ์ เกลียดมันมากเลย
โอ้เยอะด้วยนะ
อันนี้เป็นไม่ใช่มดหัวโล่เป็นมดบินได้พวก
โอเคอ๋อหมดปกติ เป็นปกติด้วยไอ้สัตว์
มดปกติ
ที่นี่ไม่
ไม่ปกติหรอกมันบินได้
ที่นี่ไม่มีมันไม่มีที่อะไรปกติ
ใช่ ไอ้มดพวกนี้เหมือนจะเสื่อมสลายเรียบร้อย
เอ้าเอ้าเฮ้ย แล้วทำไมไม่บอก
คนเสื่อมสลายได้
กูต้องไปเริ่มจุดนู้นใช่ไหม
ใช่
โอ้โหฟัก
ไปด้วยไปด้วย โอ้
เฮ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้
เล่นเครื่องหินเล่นเครื่องหิน
เออ เออ
นี่แล้ว
เฮ้ยอย่าไปเล็งตัวนู้นสิลูก
นี่แล้ว
เออ โอ้โหมีโลก ไอ้ ไม่โดน
ไม่
อืม เออเออ
ใครอีกวะ
ตรงนี้เคลียร์
ก็ยังหินใส่มด อืม มียาย มียายดูลายนิ้วมือ ลองอ่านดู
ช่างโหดร้ายและน่าอัปยศอะไรเยี่ยง ท่านชายควรจะตายไปนานแล้วอ้าวแต่มนุษย์เทพผู้แรกที่วายชน ตายตามมาให้ดวงตาเราได้ไปครับ
ก็อดวิน
ได้ทำกับชีวิตก่อนตายไม่หมดแล้วจะมีด้วย
องค์ชายก็อดวินที่โดนลอบสังหารคืนนั้นน่ะเหมือนตายแค่ครึ่งเดียวเว้ยองค์ชายก็อดวินตายแค่วิญญาณเหลือแต่ร่างกายไม่ยอมตาย
อ่า อ่าฮะ
เชี่ยพวกนี้อึดจังวะ
ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ตัวอะไร อะไรวะน่ะกิ้งก่าเหรอ
กบ กูเรียกมันว่ากบ
มันกบตรงไหนวะ
ดูดิ กบมรณะ
มัน มันมีอะไรอันตรายไหมอย่างเช่นโอพิษนี่เองใช่ไหม
มันไม่ใช่พิษหรอก มันคือมรณะ
เหมือนมาริเนียปะหรือไม่ใช่
ไม่เหมือนคนละแบบคนละประเภท ของมาเลเนียถ้าติดแล้วมันจะเลือดค่อยๆลดใช่ไหม
งั้นก็ไม่ต้อง เออ
แต่ถ้าสีดำเนี่ยมรณะเนี่ยถ้าติดแล้วก็คือ ถ้าเต็มหลอดอะ ตายเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยร้ายกว่าดิ
มึงติดเต็มหลอดนะไม่ว่าเลือดมึงจะเยอะแค่ไหนก็ตามตายเลย บังคับตายเลย
ไอ้เหี้ยมันจะร้ายแรงกว่ามาริเนียได้ไงวะเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
มันพลังมันมาจากกอดวิน มันมาจากรูนมรณะที่เราไปเก็บมา
อืม
รูนที่เคลือบดาบเคลือบมีดนั้นเราฆ่ากอดวิน โอ้ย
ไอ้นี่มันเป็นใคร นี่แค่บอลกิกกี้เฉย
ตรงนี้เป็นถิ่นของก็อดวินถิ่นของพวก ความตายอ่ะ
อืม
มีทั้งกบพ่นมรณะมีทั้งอัศวินวิญญาณ อัศวินหัวขาด
โอ้โหเหี้ยฝุ่นรวมเลยนู่นน่ะใช้ต่างๆอ้าว ไม่ควรสินะ ไอ้สัตว์
เหรอ
อืมโดนอืม
เออ
อะไรอ่ะเกาะมืออาปืนผู้ปราดเหรอ โอ้แกงบอยแบนด์เลย F4 อ่ะ F4
นี่นี่ ดูดิ ไอ้พวกเนี้ยเป็นทหารที่รับใช้ก็อดวิน
คือเหรอ
พอเจ้านายตายก็เลยแบบ ตายแล้วก็มาเป็นวิญญาณแล้วก็คอยคุ้มครองอารักขามัน
อู้
ลบ
เราสู้ก่อนไหม
ลบ ลบ ลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีกบไม่ใช่กบไอ้สัตว์กูเก่งติดปากมาแล้ว กิ้งกลาง
ไอ้ กบมรณะกบมรณะ กบมรณะเหรอ เอาวินไปไหนแล้ววะ
เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ย
อยู่นู่นนู่นอลินั่นแหละ
โอ้โห ไอ้เจ้ามึงเอาอีกแล้วนะ อีกแล้วนะไอ้สัตว์เมื่อกี้เพื่อนมันก็จิ้มหลังกู ไอ้เท่ๆไม่ได้เลยเนี่ยพวกนี้ อุ้ยหมีนี่วะ โอ้ยมาถึงโดนเลยเดี๋ยวกู จะลอง skill ดิมัน เนี่ยกูไม่รู้มันทำอะไรได้แต่พวกวิญญาณไปหา หมีแล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้ยกำลังฆ่า ให้มันมาตรงกูได้ไงเนี่ยตาย ยังไม่ตาย
อึดเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมผม
กว่าจะตาย
อาจารย์เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่อาจารย์ที่ฝึกกระทืบเรามาไง
โอ้ยลืมไปใช้ดาบนี้ไม่ได้ตอนนี้ อืม อืม เฮ้ย
ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่า ไม่ชอบดื่มเขาไม่ชอบให้ดื่มเหมือนหัวดาบ
ดื้อด้วย
ดาบโลเขาก็ไม่ชอบ
ว้า โอ้ อืม
อาจารย์
เอ้ย อืม อีกทีเดียว ฮะ
อัศวินพิมพ์หลอมนี่ถือว่าเป็นอาจารย์เลย
กูก็ดูอาจารย์อะไรไหนลองไป มันจะขนาดไหนจริงเชียว เย่
รอดตรงนี้ไปให้ได้ก่อน
โอ้ย ติดแม่งโอ้ยลวง อย่างนี้ตัวนู้นดิเออ
โอ้ย
เฮ้ยหินถึง
ตาย
<laughs> ตายอ่ะ เดี๋ยวกูมีครับผม ถึงไหมโอ้ย ได้ได้เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บนึง ใช้ความไวแล้ว มา ฮ่าฮ่าเป็น กู อืม
มีอะไรให้เก็บบ้าง
มีเหี้ยเก็บไว้
นี่คือทางไปต่อของเราข้างล่างมีพร เฮ้ยเราจะตายปะวะ
นะ
อ๋อไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเฉยเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยดีนะหันกลับมาได้ ไอ้เหี้ย
นี่คือร่างกายขององค์ชายกับบินที่โดนมรณะแท้จริง เห็นได้เถาวัลย์พวกนี้ไหมเถาวัลย์ดำๆเนี่ยที่มันแทงขึ้นมา
เออ
คือมรณะ
อ๋อ
ร่างกายก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โดนมรณะกัดกิน สภาพ
ดูไม่ได้เลยนะเฮีย
เป็นองค์ชายที่ เป็นองค์ชายที่หล่อที่สุด
โอ้โหสภาพไม่น่าใช่เลยนะ
เออแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
อะไรเกล็ดงูด้วยเนี่ย
หลังจากโดนลอบสังหาร มาแล้วโอเค
ไอเนี่ยเหรอ
ดูกัน ไม่มันจะเป็นเหมือนบอสทดสอบ ไม่ใช่บอสดิ เรียกอะไร เป็น quest เฟียนี่แหละ จะออกไหม
มีอีกแน่เลย
มาอีกแล้ว
อะไรโอ้ฉายฉลาด
ไอ้ quest เฟียนี่
ไอ้พวกนั้นเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะกลับสู่โลกเดิม
ไอ้ตัวเมื่อกี้มั้ง อุ้ยโห
โอ้ยที่นี่ไวโอเคไวใช่ไหม
หายเปล่า หายหรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขอดู skill ก่อนไอ้พวกฉลาดนี่ดูแล้ว เบื่อ skill แม่งเหลือเกิน
โอ้โหกูจะตาย
อืม มันไวอาวุธไวอุ้ยอุ้ยอาวุธไว
เออ หรือเปล่า
อาวุธไวเดี๋ยวนะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกือบตาย ตาย
อ้าวเฮ้ย อืม อืมเอาคืนเอาคืน อืมเอาคืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงยังไง
นี่
ยังไงยังไง
ไล่เวทอีกไหม
เฮ้ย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  เฮ้ย
<laughs>
ต่อ
เอาเฮ้ยไล่เวทอันนี้ไม่เอาอันนี้มันโกงไปอืมอืม อืม นั่นแน่
โอ้ใจร้อนโลภมากโลภโลภโลภ เพื่อ
โอ้โห
โอเค เออยังไง
อืม
แทงแทง
ใจเย็น อืม
เออ
จริงๆรอจังหวะกระโดดใส่กระโดดใส่ก็ได้ดีกว่า ตัวเฮียอะไรเนี่ย
กูว่าอันนี้กูต้องช่วยมึงแล้วล่ะ
โอ้โหไอ้เฮียนี่ก็เวท ไม่โดน อุ้ย
ดึงอยู่กูดึงอยู่
เอ้า
แล้วกูดูไปแทงมัน เออ
สายเวท
โหเหี้ยกูโคตรแรง
อืม เอาเหี้ยไอ้สัตว์ โอ้โห อืม เฮ้ยตัวนี้จะตายแล้ว มันครึ่งหลอด อืมตายหนึ่ง
เออสวย หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง
เฮ้มาไอ้ขวานมา
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไงอุ้ยแรงจริงขวานอะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กูโดนมากระโดดแทะเนี่ยกูโดนมาใช้ท่านี้กูตายเลย
อุ้ย อุ้ยแต่ขวานแรงมากว่ะ
หลบ
อุ้ย เดี๋ยว โอ้ยไอ้ที่นี่ก็ไอ้นี่มันจิ้มยาวอย่างเดียวใช่ไหม
ที่ว่าใช้ skill จิ้มกูตาย
ไอ้ถังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ผมหมายถึง
เดี๋ยวเอาไงดี ตัวก่อน ตัวก่อน เออถอยถอยก่อน
ใช่ใช่
ถอยก่อนรอมันวิ่งมาสักตัวหนึ่ง
เหี้ยเอ้ยตัวไอ้ตัวอ้วนก็ตามกู เอาเออ
เออ
โดนว่า damage จังหวะอย่างนี้เอาต้องจังหวะ
เออไกลแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน
โอ้โหไอ้นี่มันพวกเวท
ถอยก่อนถอยก่อนวิ่ง เวทความตายเวทความตาย
มันตามตลอดไปเนี่ย โอเคมีหมด
เดี๋ยวมันหายไป
อืม
เออ ถอยก่อนถอยก่อนถอย
เออ
เดี๋ยวแล้วชาร์จ
อืม
เออได้แล้วหนึ่งตัว หนึ่งหนึ่งแล้วใจเย็นใจเย็นไว้
ว่าเอาว่ะ ไอ้ที่นี่ไว
เนี่ยกูโดนท่านี้ตาย
แดกเลือดก่อน
กินเลือดกัน
เฮ้ย
เนี่ยกูโดนท่านี้ตายเลย
อืม
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งโลภ
เออ
ค้อนเรามันช้ามันต้องทีนึงแล้วก็ออก
อืม
เรียบร้อยสวยอย่างรอไปคุยกับไอ้น้องชายฝาแฝดของ ไอ้ดีที่โดนเปียฆ่าตายได้มอบเสื้อเกราะของไอ้ดีอะให้มัน
เอออู ดาเลียเอาแค่เนี้ยเอา
ก็คือมันรู้แล้วว่าพี่ชายมันตาย
โอ้โหเครียดเครียดเครียด
เปียก็จะนอนเนี่ยเปียก็จะหลับนอนกับกอดวิน
Ah, there you are.
โอ้
I knew you would come. What is it you intend?
แล้วท่าน ตั้งใจทำเหรอท่านจะปฏิเสธทุกอย่างที่
To like the dogmatic brutes of the Golden Order.
เรา พวกมันหรือไม่
ได้แล้ว
I see.
ได้แล้วถ้าเช่นนั้น
Then you must kill me,
ก็จะฆ่า
for I am the companion of Godwin,
คือผู้ร่วมเตียงกับองค์ชายมรณะก็อดวิน
Prince of Death. I wish to be a mother
เป็นบรรดาของ เราผู้มีชีวิต
to those who live in death.
ในความตาย
So it is that any loathing,
ความชิงชังเคียดแค้นที่มี
any hatred that overshadows them, I must bear
ต่อพวกเขา เราขอรับทั้งหมดนั้นเอาไว้
as a matter of duty
เครับ ทั้งหมดว่ะ
with my own flesh.
พูดคุยต่อเนาะ
Go on. Kill me.
อ้าว ฆ่าเสียสิ
You deny us, do you not?
ถ้าปฏิเสธ
Because we deign to live in death
ในความตายก็ลองที่จะ มีราชา
and wish our Lord to rise to glory.
เปลี่ยนเป็นอยากถูกกอดก็ได้
อืม
You are an odd one.
อันนี้บิลิคนนี่เออ
I am the guardian of those who live in death.
บิลิคนไปซะแล้ว
They call me a foul, and yet you still wish to be held.
ก็ไม่มา โฟมุนแต่นั้น
อ้าว แล้วคุณก็ต้องกอดด้วย
ความลับเหรอ
Have you ever seen a Hallow Brand?
ไม่เคยเห็นรอยตาฟักผิด
ใช่
When the first of the demigods died,
ไหม ทำลงมา นะ
his flesh was marked with the
รอยตาศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปเอามาจากศพ แลน
อืม
half-wheel wound of the
นี่ไง
อืม
centipede.
ปลามรณะ
Godwyn's Hallow Brand has since been recovered at the Round Table Hold, but there is another Hallow Brand out there somewhere,
เนี่ยน่าจะยังมีอีก หนึ่งรอย
and I must find it before the time comes we receive our Lord.
ข้าต้องตามหามัน
When Godwyn died, a Hallow Brand scored his flesh, but another exists.
ขึ้นไหม
Another mark in the shape, and I must find before the time comes we receive our Lord.
รอยแปลกๆเหมือนบท ซ้ำโบทเนี่ย
กดไป
My hands will be dirtied once more by the deed.
ใครต้องแบกปืนอีก ครั้ง
Will you still let me hold you, even then?
โอกอบอยู่ไหมอ๋อไม่ไม่อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำมอบตาคำสาปมรณะให้
This is the other Hallow Brand.
อืม
นี่คือตาฟินอีกอ่ะ
How did you... Oh, my utmost thanks.
โอ้ขอบคุณเจ้า
With this,
ก็จะ กลายเป็น
Godwyn can take his rightful place as first of the dead and claim a second, illustrious life.
มรณะแรกอย่างที่ควรเป็น
You are our true champion. And though I can't be of any use to you, can I hold you tight?
เฟีย
If only for a moment.
บางคนก็ชอบเฟียมากกว่าแลนนี่
นี่มีความลับอีกแล้วซ้ำแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่
Will soon lay with God,
อีกไม่นานข้าจะร่วมเตียง
ใช่ป่าวะ
and it will surely stir within me
กับกอดดิก และในกายข้าก็จะเปลี่ยนเป็นที่
ก็อดวิน
the new life of the Golden Prince
สถิต กอดวิน ขอชีวิตใหม่เจ้าชายแห่ง
and first dead of the demigods
ทองมรณะแรกมนุษย์ครึ่งเทพ
as the rune of
ทำแล้วก็ออกนะ
ขอรู้ให้ผู้มีชีวิตในความตาย
those who live in death. Please, do one thing for me.
ก็คือเหมือนมันอยากให้ เราไปอยู่ใน
Brandish this child,
ฉากจบมันแน่เลยเนี่ยพูดมาแบบเนี้ย
my rune, and take for yourself the throne.
คือมันจะร่วมเตียงกับก็อดวินแล้ว
Stay the persecution of those who live in
อืม
แล้วตอนเนี้ยเราเดี๋ยวเราก็จะได้
death by becoming
ฉากจบของเฟียมาแล้ว
our Elden Lord.
อืมความลับอ่ะ
This is goodbye, my dear,
ถึงเวลา ต้องลาจากแล้ว
but I am satisfied. I
อืม
อืม
choose to lie with Godwyn of my own will, not the remains of one chosen for me, and I will bear a child who will inherit your warmth too.
ในเรื่อง
What greater blessing could there be
อาจจะกำหนดในฐานะนายวีคือไว้ ชุด
but to be born a deathbed companion?
ความ ที่ใดเนี่ยที่ อ้าว เฮ้ยเฟียมีสองคน อีกคนนึงนอน อีกคนนึงนั่งอะไรวะเนี่ยผิดคิวเหรอ <laughs> โอเคนอนแล้ว <laughs> นอนแล้วตรงไหนผิดคิว โอเค โอ้สัมผัสได้ด้วยวะ
สัมผัสเนี่ย
เข้าไปในฝันว่ะ เข้าปะ
เอาไปเลย
ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
เมียกำลังหลับนอนกับก็อดวินละ
จะเข้าไปยังไงวะ อ๋อ
เอาด้วย
มืดตื่น
ชีพหายแล้วนี่คือในฟัน
ไอ้ฝันร้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god
มังกรมรณะโพธิพัฒน์ สู้ยากมากตัวเนี้ย
ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะยากจริงนะ
ตีขามันไม่ได้อ่ะ เหี้ยแล้วเจ๊
เออว่ะตีขาไม่ได้ มันเล็ง
ตีได้แหละแต่แบบ
เอ๊ะ
ตียากอ่ะเออ
มันต้องไม่เล็งอ่ะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยตีแรงอยู่นะ โอ้ย โอ้ย ตายเออ
โอ้เวนแล้วหมอกู
ขามันตกจาก
เอ้าเฮ้ยไม่โดนวะ เดี๋ยวนะตัวกูหนัก ตัวปานกลางแล้ว
แล้วหลังมึง
โอ้ยเมื่อกี้ตัวหนัก โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันอืดๆจังวะ โอ้ย
คนไฟ มังกรสายมังกรมรณะโพธิพัฒน์
อืม เอาเฮ้ย เฮียก็ว่าอยู่เมื่อกี้ลืมหยิบอาวุธไปต่อยเฉยเลย
ชิบหายแล้วเจ๊
โอ้โห What the fuck มึงเป็นมังกรนะเนี่ย มึงใช้ดาบได้
ตอนถือดาบ ดาบสายฟ้า
มังกรดือดาบ โอ้พระเจ้าโอ้
โอ้เฮ้ยหอกสายฟ้า
อืม อืม อ๋อสัตว์
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้ว
ทำอะไรดาบอีกแล้ว
โอลิง อืม
ตีมัน
อ่า
สวย
สองที
รถเยอะอยู่โอ้โหรถโคตรเยอะ
เฮ้ย
ออกสายฟ้า
ลบของ โอ้ย
โอ้ย
มันดูเชิง ไม่ถึงเอาถึงด้วยโดน
เหี้ยแล้วพ่นไฟ เกือบโดนกู เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ โอ้ยฝันอะไรวะเนี่ย
ความทรงจำของมังกรมรณะ อย่าไปแลกที่ยายได้
ไปหาเฟียไหมนะ เฟีย
นั่นไง
นอนอีกแบบหนึ่งไปแล้ว
รูนมรณะ รูนมรณะครบแล้วครบส่วนแล้ว
นี่เฟียตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราได้มาแล้วรูนองค์ชายมรณะ
คารวะครับคารวะ
นั่นไงมันมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย
โอ้โอ้ชุดเฟียเหรอวะเนี่ย คุยไอ้นี่เหรอ อ่าเจ้าเองหรือ
Hello. Now I can look my brother Darian in the eye.
นี่เป็น พี่ชาย ข้าเสีย
Honeyed rains of gold,
ในที่สุด ข้าก็มีหน้าไปเจอดาเลียนสักที
เนี่ยก็
deliver my spirit.
ดูดิ
มันแก้แค้น เพราะว่าเฟียไปฆ่าพี่ชายมัน
โอ้การตี
มูฟเซตมันไม่เหมือน
เออมันไม่เหมือน